เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ 13 กรกฎาคม 2562 ทรงพระเจริญ ควรมิควรและแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ พระธาตุเชิงชุม ปูชนียสถานประจำเมืองสกลนคร เดิมเป็นเทวสถานในศิลปะเขมรโบราณ ด้วยความสำคัญประดุจหลักเมือง เมื่อพุทธศาสนาจากล้านช้างเผยแพร่เข้ามา พุทธศาสนิกชนจึงแปลงปราสาทหินเป็นพระเจดีย์ สร้างพระธาตุเจดีย์แบบศิลปะล้านช้าง ครอบทับปราสาทหินเดิม เป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนมาถึงปัจจุบัน ทั้งผูกเรื่องราวเข้ากับนิทานพุทธศาสนา ปรากฏในตำนานอุรังคธาตุว่า บริเวณพระธาตุเชิงชุม เคยเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมาของพระพุทธองค์ ในสมัยพระยาสุวรรณพิงคาร แห่งเมืองหนองหานหลวง และพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสถานแห่งนี้ พระพุทธเจ้าองค์ที่ 5 จะเสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาทเช่นเดียวกับพระองค์ และพระอดีตพุทธะ พระยาสุวรรณพิงคาร จึงสร้างเจดีย์หินก่อครอบรอยพระพุทธบาท กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย